พ้ออีกแล้ว แต่ว่าบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย น้อยๆ สอง สาม ดอกน้อยๆ สี่ ห้า หก เจ็ด ดอกนี้งามงามพี่น้อง เห็ดเผิ่งเหลือง เห็ดเผิ่งไข่ แปด ได้แปดดอก หมู่นี่หม่องนี้ได้แปดดอก แต่ว่ามันจะดอกน้อยๆ ใส่กระตา เลาะไปอีกเบิ่ง ป้าหมุนดง มันจะปลาโจดปลาหนาม ปลาโจดกับปลาหนาม โอ้ ดอกหนึ่ง แสดงว่าหมู่นี้คนมาเก็บแล้ว สองดอก สองดอกน้อยๆ เก็บเก็บดอกน้อยก็เอา เขาบ่เอาผู้อื่น เขาก็มาเอาคือเก่า มื้อหลังมา ไปทางใหม่บ่ได้มา กินในอุ้มโจดปลาโจด เบิ่งกอโจดแถวนี้ มีแต่กอใหญ่ๆ เขียวงามคัก เลาะเบิ่งพี่น้อง เลาะเบิ่ง เผื่อมันหลงเหลือเขา แถวนี้มีแต่เจ้าถิ่นเขามาเอาเบิด นี่อีหยัง นี่บ่แม่นเห็ดเบื่อ โอ้ เป็นตาเกิดดีคัก ถ้าบ่ได้เห็ดก็เอาโจดแล้ว บ่ได้เห็ดก็เอาโจด ฝนตกมาหาเอาหยังก็ได้ เก็บผักเก็บมีไปกิน ถ้าบ่ได้เห็ดก็เอานมเอาหน่อโจดไปต้มกินกับป่น ไปแกงไปอ่อม ใส่ยานางใส่เห็ดพร้อม โอ้ นี่เห็ดแดงดอกหนึ่ง เห็ดน้ำหมาก กำลังสิเกิดพี่น้อง เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมาก ดอกน้อยๆ บ่ทันได้หลาย เห็ดน้ำหมาก นี่คือเกิดอยู่ดอกเดียว เกิดอยู่ผู้เดียว เก็บเห็ดเทื่อละดอกยามใดสิได้เต็มกระตา เห็ดก็มีอยู่คนมันหลาย ก็เลยบ่ทันเขาบ่เหลือ บ่ได้เห็ดก็เอาโจทย์แล้วว่าพี่น้องมื้อนี้ หักโจทย์เลยถ้าบ่ได้เห็ด เต็มกระตานี่ก็เอาเมื่อบานบ่ไหวแล้วหนัก กระตาบักใหญ่หักโจทย์ได้เต็มตา พายเมื่อบานพายเซ่ ใส่มอเตอร์ไซค์ไป จักสิได้บ่ได้